นายวราวุธ ศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนากล่าวถึงผลโพลของรัฐบาลชุดนี้ที่อยู่เกินความคาดหมายจากประชาชนว่าตั้งแต่มีครม.ปี 62 ตนมองว่ารัฐบาลชุดนี้กระท่อนกระแท่นจนจบสมัยถือว่ามาไกลกว่าที่คิดและเป็นเรื่องปกติของทุกรัฐบาลที่จะมีปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้ารวมถึงประเด็นที่เป็นข้อกังขาให้กับประชาชนสังคมสร้างข้อตำหนิทำให้ความเชื่อถือเนี่ยรัฐบาล ลดลงแต่ผ่านมา3 ปีกว่ารัฐบาลทำงานได้ดีเกินคาด สำหรับผลโพลเสนอให้มีการยุบสภาก่อนปีใหม่ส่วนตัวคิดว่าแล้วแต่ว่าถามใครประชาชนแต่ละภาคจะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันแต่การที่ประชาชนไม่ได้ฉลองปีใหม่2 ปีแล้วมายุบสภาช่วงปีใหม่เป็นความใจร้ายให้กับประชาชนทำให้พวกเราไม่สามารถร่วมเฉลิมฉลองกับใครได้จึงขอให้เป็นหลังปีใหม่น่าจะดีกว่าเมื่อถามว่ามองอย่างไรกับวิกฤตองค์ประชุมสภาผู้แทนราษฎรขณะนี้นายวราวุธกล่าวว่าเราบังคับพรรคอื่นไม่ได้แต่เราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดจะประคองเสียงในสภาให้ครบตนนึกไม่ออกเพราะไม่เคยเห็นสถานการณ์สสแห่ลาออกไม่สามารถตอบได้ส่วนความเชื่อมั่นของรัฐบาลลดลงกระทบต่อพรรคหรือไม่นายวราวุธระบุว่าในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคได้รับผลกระทบแต่เราอยู่บนเรือลำนี้ต้องช่วยกันพายต้องช่วยกันแก้ปัญหาเมื่อมีเสียงสะท้อนจากสังคมต้องยอมรับสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้จะมีการประกาศของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนหรือไม่และจะทำให้คะแนนของรัฐบาลดีขึ้นมาไหมนายวราวุธย้ำว่าอะไรที่รัฐบาลสามารถมอบให้กับประชาชนได้เป็นสิ่งที่ดีไม่คิดทำเพื่อคะแนนเสียงแต่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องดูแลประชาชนส่วนมอบไปแล้วประชาชนจะมองเห็นเป็นคะแนนบวกหรือเฉยก็สุดแล้วแต่ของคนที่ได้สิ่งนั้นไป